สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนนี่จะพามากิน Bar BQ Plaza ที่เซ็นทรัลมารีนากันนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วย หมูสไลด์สันคอค่ะ เรามาย่างกันเลย เห็นไหมเห็นไหม น่าอร่อยอร่อยขนาดไหนกันเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆ น่ากินจริงเลย จิ้มหน่อย จิ้มหน่อยสิ อร่อยนักมากเลยคือเพื่อนๆ อยากจะชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันจริงเลย เห็ด เห็ด อยากกินเห็ด เห็ดอะไรคะเนี่ย โหย เห็ดก็อร่อย นี่นี่มาอีกชุดแล้ว ชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะคะเนี่ย หลังจากหมดชุดหนึ่งไปแล้ว เรามาชุดสองกันต่อเลยค่ะ เนื้อสีสันอย่างสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ สันคออย่างดีเพื่อนๆ จิ้ม จิ้มลงไป จิ้มลงไปแล้วก็ มวบ มวบ อร่อยเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ นี่นี่คราวนี้มาเป็นเนื้อนะคะ เนื้อวากิว โหย นุ่มลิ้นละมุนปากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยจริงๆ จานนี้ขอบอกเลยว่าเด็ดสุดๆ เพราะเนื้อนุ่มมาก ละลายลิ้นละลายในปากได้เลยนะคะเพื่อนๆ ย่างก่อนนะคะ ย่างก่อนนะคะ ให้มันสุกแบบมีเดียมมีเดียมนะคะ ไม่ต้องสุกมากๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนื้อมันจะแข็งเกินไป เพื่อนๆล่ะคะชอบกินแบบไหน สุกนิ่มสุกกลาง นี่ไง ราดด้วยพริกนิดนึงเพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ นี่มาอีกแล้วจานที่สาม พอที่ไหนจานหนึ่งจานสองก็มีจานที่สามต่อไงล่ะครับ ทำกันเลยเอาปิ้งปิ้งปิ้งย่างย่างปิ้งปิ้งย่างย่างอื้อหือเนื้อกำลังจะนี่ไง เนื้อกำลังได้ที่แล้ว เอามีคามาจิด้วยคามาจิก็มี